สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เกี่ยวกับมือถือที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ นั่นก็คือมือถืออะไรรู้ไหมนะครับ Xiaomi สิบสอง Pro สิบสอง T Pro นะ นะครับผม อ่า Xiaomi สิบสอง T Pro เนาะ ให้เราเนี่ยมาดูตรงนี้เลยนะครับ มาดูใน ลาซาด้า นะครับ ที่จะซื้อกันอันนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอก ผมแค่มารีวิวให้ต่อท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะ อ่ะ เราก็มาดูกันเลยว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับ Xiaomi สิบสอง T Pro อ่า พิมพ์พิมพ์ครับ พิมพ์ T Pro เนาะ อ่ะ พอเราพิมพ์นะครับ มันจะเจอตรงนี้เลย นั่นก็คือ Pro นะครับ สิบสอง T Pro เนาะ อ่า ก็คืออันนี้เลยนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับ อันนี้ใช้ดีมากครับ อันนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ในระดับ เอช ดี เลยนะครับ มันสามารถถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่า ก็คือ Xiaomi สิบสอง T Pro เนี่ยนะครับ ก็คือเรามาดูกันหน่อยนะครับอันนี้ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี เลยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แล้วให้เราดูตรงนี้ไว้นะครับ อ่า มองเห็นไหม ภาพไม่ชัดหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องถ่ายอัดหน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า เพื่อเห็นภาพกันเลยนะครับ อ่า เห็นไหม ก็คืออันนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือมีความละเอียดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เนี่ยนะครับ ว่าอัตราการสัมผัสหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เราไปซื้อกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ